สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ เดี๋ยว <laughs> สิพาไปเบิ่งเสี่ยเบียร์เขาเฮ็ดอีหยังของเขา กำลังสินอนหลับอยู่ เขาว่าให้เอาลังกุญแจมาให้ ขุดงานทอยนะคะ แดดร้อนมาก ฝนตกวันเว้นวันนะจ๊ะอยู่นี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง หลังจากที่อัปเดตนะคะ หลังจากที่หยุดสงกรานต์ ไม่ได้ลงคลิปนานมาก เราก็ทำสีใหม่นะคะ ทำแบบฟ้าว ย่างมากก็เมื่อย อันนี้สระนะคะ สระ 10 เท่าใด 15 เมตรบ่ กับ 9 เมตร แม่น 15 อยู่ คือจั่งมันยาวแท้ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาถามลาวเบิ่งว่าเป็นอะหยัง มาร์คทูนะจ๊ะ คันเก่าๆ ของเรา
เออ มันอันนั้นมันปุ๊ดทีเดียว
ปิ้งตัวน้อยๆ ว่ามันคือ เอาเบิ่งน้อยๆ นะ เบอร์ 22 อีกหนึ่งอยู่ในเกะมันบ่
เป็นก็เป็นตัวแพงอะนะบัดนี้
3,000 ยังว่าเอาเดี๋ยวก่อยคิวเอา โอ้ย
เอากุญแจมา
เอาตัวนั้นดินะอันนั้นเมื่อกี้เลย
สระเฮาวัดมันจักเมตรเฮ้ยเบียร์ 15 เมตรบ่
เอาที่ใส่ตะมัน เอากุญแจมา
มื้อวัดคือจั่งบ่ยาว ค่าจกคือจั่งคือหยังยาวๆ เด้อ
มาสินะ
เลขบ่ทันออกอยู่
ข่อยว่าเศร้าเมียเด้ เอาโพดบ่ เอาหยังก่อน
บาทตึงเลขออกมาเลย
ซื้อติพ่อใหญ่
มาตึงมาดมเลย
อยู่ในแผงเอาไว้เห็นยังมันหลุดเอา
โอ้ย ก็ว่าเอาไว้ใบหนึ่งนะ เพิ่นก็แย่งเอาไปอีก เลยบ่ได้เลยบัดนี้ เลยบ่ได้ถึงวันที่ 1
สงสัยสิถึงวันที่ 1 บ่จักคือ กำลังว่าสิงีบจักหน่อยเบิ่งว่า สามเลขออก
ไปเนี่ย
ว่าสินอนงีบจักหน่อยว่าซั่นดอก ทางเด็กลิง เป็นก็มาเป็นวันอาทิตย์นะมื้อนี้ ร้านปิดได้บ่เบียร์
ครับนี่ล่ะ
นี่จักโมงแล้ว
ตัวไหนนี่ครับ นี่ตัวไหน
จับไปมันขวานมันสิฟุ้ง
ร้านอยู่ไสเปิด เปิดแต่อยู่ศรีเกษพุ้นติเปิด กันทรลักษ์บ่มีร้านใดเปิดเลย
เดี๋ยวก็ต้องรอดแล้วเนาะ
โอ้ห้านี่เกียบเปิด
มันเราบาด